สวัสดีครับ ผม popsia เที่ยวลืมแก่นะครับ ก็
สวัสดีครับผม Chanchai ครับ
สวัสดีครับ ผม popsia นะครับผม
ใช่ครับ My name is Chanchai Tôi tên là Chai
ก็
Vâng.
เบิ้ง
Nói đi.
เนย
I'm Miss Thảo.
มิสขาวขาว
มี ขาวอ๋อยู
Sumitjo Travel Channel ครับ
อ๋อ
YouTube ครับกดติดตามด้วยครับ
<laughs>
Phi.
เฮ้ย
ซี่
เฮ้ย
อ๋อ
Tên là Thi.
เฮ้ย
Thi.
เฮ้ย
Tôi là Thi.
ปล
Tôi là Thủy.
ปลถวยปลเทยปลถวยโอ้ชื่อสำเนียง
ถอย เฮ้ยถอยโอ้อันนี้ถอย
<laughs> ถอยไปไกล
ถอย โอเคก็เดี๋ยวอีกสักครู่ อันนี้เขาแบบสั่งเมนูไหมหรือว่า
ไม่
ทัวร์เขาจัดให้
เป็นน่าจะจัดให้
น่าจะทัวร์จัดให้
หน้าผมว่าจะเป็นอาหารป่าตามที่แพ็กเกจได้ป่ะ
วันนี้เลท
Xin lỗi quý vị, mình ăn con phần, nhưng một lát thì thích ăn cá tai tượng đó, cá tượng bao nhiêu mình chia, mình biết đâu. Ví dụ như hai cá tai tượng là đủ trong bàn này, cá là bao nhiêu tiền, người nào cũng cá ăn hết. Dạ mình share cái bill á, để nó là bao nhiêu, ví dụ là con cá là bao nhiêu, lát nó nói chị nghe. Mình ăn đó đi, cá tai tượng đó, cá tai tượng đó đó,
Nè, cái này đụng nè.
đó.
แล้วมาแล้ว
อ๋อปลา
มันคือเมี่ยง
Ở đây không có cá tai tượng mà mình thích ăn thì là mình gọi
ปลานิล เมี่ยงปลานิล
ที่นี่เขาจะ เสิร์ฟเป็นเมี่ยงปลานิลใช่ไหม
ăn hai con đó mình chia ra một người là bao nhiêu tiền đó, ví dụ như là
เป็นหลักเนาะ เมี่ยงปลานิลให้ กำลังเสิร์ฟมาแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 người đó, như là 300 400 vậy đó, người là có 30 40 vậy đó thôi.
มาแล้ว โอ้ my god
Đó, ăn cái cá tai tượng là ở đây đứng đầu bảng của Việt Nam luôn.
อ๋อ
อาจจะเป็นเมี่ยงปลาแรดก็ได้ ดูท่าทางน่าจะเป็นปลาแรดอ่ะ ก็กินกับผักเป็น บ้านเราเรียกแหนมเนืองใช่ไหม
นะ
แต่ว่านี่เป็นแหนมเนืองแต่เป็นปลา
เขาเรียกบ้านเราเรียกว่าเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลานิล
เมี่ยงปลานิล
ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่จะทานแถวอุดรนะ
แต่ว่า
อุดร
ทอดแต่
เพราะอุดรยัง
เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยผมมาที่นี่นะคนจะไม่เยอะขนาดนี้
อ๋อ
นี่แบบเยอะมากเนี่ยดูแบบ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นตั้งแต่ลงเครื่องแล้วคนเยอะ
โอ้โหแบบเยอะมาก
แสดงว่าการท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ย
การท่องเที่ยวดีขึ้น
ตอนนั้นพวกผมมานะ3
นะ
โต๊ะนะคือนั่งกันก็ยังไงก็มี3
เออ
โต๊ะ
เออ
นี่มันกี่โต๊ะเนี่ย50 โต๊ะเนี่ย
แล้วเต็มนะเต็มทุกโต๊ะนะเต็มทุกโต๊ะนะ
โอ้ยเต็มหมดเลยเต็มแล้วมันมีเยอะมาก
อันนู้นมีนะโซนนู้นก็มี
โอ้ การท่องเที่ยวของเวียดนามเนี่ยเติบโตมากเลยครับ
มาก
คนไทยต้องมองตัวเองนะครับว่าจะทำยังไงเขาเลียนแบบไทยเลยนะแล้วเขาเอาส่วนดีเราไปใช้นะแล้วก็เอาไปพัฒนา
เดี๋ยวพี่ถ่ายตรงนั้นผมถ่ายตรงนี้ เพราะว่าแสงเข้านี้แสง
นะฮะเอาไปปรับปรุงเขาไม่ใช่เลียนแบบเราโดยตรงนะเหมือนเขาจับของคุณไปอ่ะแล้วผมก็ไปเปลี่ยนจับบริษัทคุณไปแล้วไปดัดแปลงคุณหน่อยหนึ่งให้ดีขึ้นกว่าเก่านี่คือข้อดีของเขานะ
ใช่ ใช่
การเลียนแบบคนแต่ว่าทำให้ดีกว่าเก่า พวกเขาเนี่ย
One two sleep
ตรงนี้น่าคิดเลยฮะ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่กินตัวนี้กินสดๆเลย
เราต้องทำ
โอเค
เนี่ย
อะไรฮะนี่อะไร
โชอี
โทษ
อ๋อไอหนอนมะพร้าวหนอนมะพร้าว
นอนนั่นแหละ
coconut worm
ของพนันวอร์ม
ที่นี่ก็จะ
coconut worm
ขายเป็นอาหารป่านะอาหารป่า
เนี่ย
อันนี้
Xuân
ตุน
คุณชันชัยก็บอกว่า
ดุ้ง ตุนยวง
นอนป่า
เป็นหนอนมะพร้าว
นอนมะพร้าวใช่ไหมนอนมะพร้าว
ด้วงแหละบ้านเราเรียกด้วง
ด้วง เนี่ย
นี่
Anh không còn anh.
โน <laughs> ผมถามแกว่า
ตัวละเนี่ย
คนเวียดนามนะเขาทานไหมแกบอกว่าโนนะฮะเนี่ย นี่ที่ถามตัวเนี้ย แสดงว่าของที่นี่ก็เป็นของรังเกียจของคนที่เวียดนามเหมือนกันนะพวกหนอนนะ
คือเมนูที่มีนี่คือเอามาให้หมดเลยเหรอ
นี่ให้เรากินแต่ตรงนี้ผมให้คุณกิน
ไม่เป็นแหนมปลาเนี่ยอาจจะสั่งพิเศษนะ ในของเราน่าจะเป็นตรงเนี้ยแหนมปลา นี่คือ
แต่วันนี้ก็เลทนิดนึงนะเพราะว่านี่มันบ่ายโมงกว่าแล้ว
ครับ
จิงโช จิงโช
ร้อนมากเลย
แทบนึกเรือแทบนึกเรือ
Là cái gì hả?
เมนูที่จะเสิร์ฟวันนี้ที่เห็นอยู่นะครับ
แทบนึกเรือ จุงตุง
จะเป็น
จุงตุง
เป็นปลานิลนะครับ เป็นเมี่ยงปลานิลเรามาดูว่าเมี่ยงปลานิลเนี่ยมันแตกต่างกับเมี่ยงปลานิลในเมืองไทย
มา
ตรงไหนครับแต่วิธีการเสิร์ฟของเขาครับเขาเสิร์ฟน่ากินมากเขาตั้ง ทำเป็นตัวทำตั้งให้นอนนะฮะตั้งเลยตั้งเป็นตัวขึ้นมาแต่ตอนเรากินกินยังไงแค่ยังไงเนี่ยฮะลำบากนะคุณชันชัย มาละเสิร์ฟละ
มายังไม่ถึงมั้ง
โอ้ยคนเยอะมากครับ
ไม่มาแล้ว ตัวใหญ่มากเลย
กินสองคนได้ตัวหนึ่งกินสามคนได้ตัวหนึ่งโอ้
เพราะเรากิน6 คนในตัวเดียว
ได้ <laughs> นะเรากินแบบอบอุ่นนะฮะ
แต่ผมก็ไม่ค่อยหิวหรอกผมจะดูเขากิน กินสักคำ
Đợi đợi, wait, wait, momento, wait moment.
1 hour wait for 1 hour
สวัสดีครับ Pardon me?
1 hour wait
No, never happen.
<laughs>
โจ๊กกับแกนะฮะ
สุดิโจเลยแกโจกตลอด
นึกว่าบอกว่ารอเป็นชั่วโมงเลยเหรอบอกไม่
Ở đâu chứ nữa?
เออปลาไหล
ผมว่าถูกนะ ไม่ใช่ถูกอย่างเงี้ย ได้กินอาหารแบบ ก็แบบเหล่าได้ในราคา1,200ฮะ สองมื้อไหมได้กินมื้อเที่ยงมื้อเย็นได้กินไหม
ไม่รู้อ่ะ เรา 1,300เราถึงนู่นอ่ะ
Là vẫn hiện tại là vẫn
ถึงเขมรอ่ะ
ที่ไหน เหรอ
ถูกมากอ่ะ
อ๋อคือมากินหนึ่งท
Đâu, mình ăn
ริปแล้วกลับไปที่เดิมแล้วก็นั่งรถไป
โอ้โห
เขมรอีกได้แค่1,300
โอ้โหถูกมากอ่ะ
ถูกจริงๆครับ
แล้วนอนหนึ่งคืน
โปรแกรมโดยสุนิโจทราเวล
เรานั่งรถ99จากกรุงเทพมาแค่พนมเปญเนี่ย750นะ
ใช่ใช่อ๋อเหรอ
750 นะ
Tối nghe mọi người nói ở Cần Thơ ăn cái món nem nướng cô Vân gì đó.
แล้วรถไม่ VIP ด้วย ไม่มีกินด้วย นะผม ถาม
ก็
Quân là cái tên hả?
ยังไงก็ถือว่าคุ้มครับคลิปนี้โอเคนะครับ
Mình biết chỗ nào
โอ้โหแต่ว่า
ขอบคุณติดตามต่อครับ
Mình
Sumitjo Chanchai Channel ครับ
ท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ยโหราคามันถูกขนาดนี้
Đó là tự túc hả? Tối là muốn
No water
เผื่อเราเที่ยวจริงเนี่ยใช้เงินถ้าประหยัดจริงใช้เงินไม่ถึง 5,000 ได้นะ
ไม่มีน้ำกิน
ได้ถ้ามาทางรถอ่ะ
ไอ้มาทางเครื่องบินก็ไม่ถึงเพราะคุณมาซื้อตั๋วแค่ 2,000 เอง
1,900
1,900ใช่ไหม
ของผมนะของผมนะของผมแบบไม่ต้องเอาแบบ
ไม่ต้องมาไงพวกเราเอามาแค่เสื้อไม่กี่ตัวขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็
baby
นั่งกลับ
baby
ซื้อตัวถูกไอ้ที่นั่งกลับไป 1,300
จับ
Where your husband husband
นี่
Chồng chị đâu?
No husband
เนี่ย
Hỏi chồng chị đâu?
นี่ลูกเขา
นี่ลูกเขา
แล้ว
เนี่ย
แฟนเขาไปไหน
เนี่ย
You son you have baby No
No,
You study now You study
I working.
Working Where do you work in Saigon?